สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะพร้อมกับเมนูน้ำเงี้ยวนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะน้ำเงี้ยวกันนะเจ้า วันนี้ทางเพจของเฮาเนาะ นี่เจ้า เนี่ยเป็นน้ำเงี้ยวชุดเล็กนะเจ้า นี่ชุดเล็กนะนี่นะพอเนอมีชุดเล็กกับชุดใหญ่นะเจ้าใครสนใจนะเจ้าไปดูหน้าเพจของเฮาเลยเนาะชุดน้ำเงี้ยวนะเจ้า สนใจจะได้หรือว่าทักข้อความมาก็ได้นะเจ้า มาดูส่วนผสมของเฮาเลยเจ้าวันนี้ นะมีพริกน้ำเงี้ยวเจ้า วันนี้ใส่เป็นหมูบดตัวเนาะวันนี้เขาจะย่างน้ำเงี้ยวไก่นะเจ้า มีเอ็นไก่ปีกไก่เนาะเลือดไก่แล้วก็มะเขือส้มที่ขาดบ่ได้เลยเจ้านี่ ดอกเงี้ยวของเขานะเจ้าแจ่น้ำให้เรียบร้อยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะเจ้าทุบให้เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะไปคั่วเครื่องกันเลยนะเจ้า มาเจ้าใส่น้ำมันลงไปเนาะแล้วก็จะใส่กระเทียมหรือว่าหอมขาวทุบของเขาลงไปเลยนะเจ้า ใส่รากผักชีไปเลย หลังจากนั้นใส่พริกน้ำเงี้ยวของเราลงไปเลยเจ้า พริกน้ำเงี้ยวที่เขาใส่ไปนี่นะเจ้าขนาดร้อยห้าสิบกรัมนะเจ้า วันนี้เขาใจอ่าเป็นชุดน้ำเงี้ยวชุดเล็กนะเจ้าของทางเพจเขาเนาะ ใครสนใจนะเจ้าไปดูหน้าเพจของเขาได้เลยนะเจ้า พอพริกน้ำเงี้ยวของเขาหอมแล้วเนาะจะใส่หมูบดลงไปหน้อยหนึ่งนะเจ้าเนาะ ต่อไปใส่ไก่ของเขาลงไปเลย วันนี้เขาใจปีกนะเจ้ากับเอ็นมันเนาะเจ้าเนาะ ใครจะใจเป็นหมูเป็นวัวเป็นไก่เป็นหยังได้หมดนะเจ้า ต่อไปเขามาปรุงเครื่องนะเจ้าใส่รสดีลงไปตัวเนาะ ชูรสเจ้า ซีอิ๊วขาว ซอสปลาเขียวตัวนะเจ้าเนาะ เก่งเลยเจ้ากับนี่ นี่เจ้าเข้มข้นดีขนาดเลย หลังจากนั้นนะเจ้าเติมน้ำเปล่าของเราลงไปเลย เอา ทิ้งไว้เลยเจ้าเนื้อสัตว์เนื้อไก่ของเขานี่มันเปื่อยเนาะคำนี้เนาะ มาเจ้ากันนี่อันเขาก็จะมาใส่ดอกเงี้ยวนะเจ้า อันนี้ที่เขาทำนี่เป็นชุดเล็กนะเจ้าได้นักขนาดไหนนี่นะ ใส่ดอกเงี้ยวลงไปเนาะ แล้วก็จะใส่มะเขือส้มลงไปเลยเจ้า เลือดไก่ตัวเลยนะเจ้าเนาะใส่ลงไปเลย ถ้าเขาใจไก่นะเจ้ามันก็กำเดียวเนาะหมูนี่ก็ดูแหมกำเจ้าถ้ามันเหนียวเขาก็ต้มละไว้เหมือนน้อยเนาะเจ้าเนาะ เจ้าตอนนี้เขาใส่เครื่องอย่างหมดแล้วนะ เขาก็จะ ทิ้งไว้ก่อนเนาะเจ้าเนาะ ระหว่างที่เฮารออันน้ำเงี้ยวเฮานะเจ้าเฮาก็จะลวกเส้นลงไปก่อนนะเจ้านี่เส้นของเฮาเนาะ ใจเป็นขนมเส้นแห้งนะเจ้า มือกดกดกดลงไปเลยเจ้าต้มทิ้งไว้เลยนะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้าขนมเส้นแห้งหรือว่าชุดน้ำเงี้ยวเฮาเนี่ยนะเจ้าเฮาก็มีอยู่สองขนาดนะเจ้าเนาะขนาดเล็กนะเจ้าเฮาเนี่ยอยู่ชุดละเจ็ดสิบบาทนะเจ้าเนาะขนาดใหญ่นี่ร้อยห้าสิบบาทนะเจ้าใครสนใจนะเจ้าเนาะเข้าไปดูในเพจของเฮาแล้วก็ตักข้อความเพจของเฮามาได้เลยนะเจ้า นี่เจ้าขนมเส้นแห้งเดี๋ยวเฮาต้มละไว้เลยนะเจ้าเนาะ มาเจ้าอันนี้ขนมเส้นเฮาก็ได้แล้วนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาจะเอาไปล้างน้ำนะเจ้านี่นะปิดแก๊สเลยเจ้า มาเทลงไปเลย นี่เจ้าเขาก็เปิดน้ำเลยเจ้าเปิดน้ำใส่ให้มันเย็นเออล้างมันนะเจ้าเนาะ นี่เขามือจกมาได้ตัวนะมันห้อนอยู่นะ เนี่ยเจ้าเขาก็ล้างคือ น้ำเหมือกน้ำยางมันออกนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าเขาก็เอามาเนี่ยเป็นชิ้นนะเจ้าเนาะม้วนนี่เลยเจ้าเนี่ย บางคนทำแบบเนี้ยก็ได้นะเจ้าแบบเนี้ยเป็นก้อนนี่นะ แล้วก็วางลงไปเลย เจ้ากันนี่น้ำเงี้ยวเขาเซ็ตแล้วเจ้าปิดแก๊สเลยมา ตักใส่ถ้วยขนมเส้นของเขาเนี่ยนะเจ้าเนาะ ตัก น้ำมันใส่ อันนี้เป็นอ่าขนาดน้ำเงี้ยวนี่นะเจ้ามันเป็นชุดเล็กนะเจ้าเนาะที่เขาจำหน่ายอยู่นะเจ้าชุดเล็กนี่อยู่เจ็ดสิบบาทนะเจ้าเนาะเอาเตอะได้นักขนาดเจ้านี่ใจไก่นี่ประมาณเกิงโลเนาะ มาเจ้าใส่ ผักป้อมต้นหอมลงไปวันนี้ผมมีถั่วงอกนะเจ้าพอดีเขาไม่ได้ออกไปกาดเนาะของนี่เขามีในบ้านอยู่แล้วเนาะ ใส่หอมเจียวลงไปเจ้าพริก เพิ่มพริกแค่น้อยเจ้า นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูน้ำเงี้ยวไก่ของเฮานะเจ้าเนาะของเฮามีจัดจำหน่ายด้วยนะเจ้าใครสนใจนี่ทักเพจ เฮามาได้เลยนะเจ้าเนาะเฮาแยกอยู่สองขนาดนะเจ้าขนาดใหญ่นะเจ้า นี่เนาะจะเป็นขนาด อ่าเฮาจำหน่ายอยู่ร้อยห้าสิบบาทนะเจ้าขนาดใหญ่เนาะถ้าเป็นขนาดเล็กนะเจ้าจำหน่ายอยู่ในราคาเจ็ดสิบบาทนะเจ้าใครสนใจนะเจ้าเข้าไปดูหน้าเพจแล้วก็ทักข้อความเพจมาได้เลยนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปกับเมนูน้ำเงี้ยวไก่หม้อๆของเฮานะเจ้าสวัสดีเจ้า